สวัสดีค่ะ ได้เวลาแบ่งปันความสุขและรอยยิ้มกันแล้ว
จำได้บ่ตอนที่เฮาเป็นหมู่กันตอนเด็กน้อย อ้ายมักชวนน้องไปนั่งหมากระดกเป็นประจำ ตั้งแต่ว่ามีเวลาอ้ายก็ชวนน้องไปนั่งตั้งแต่เช้าจนว่าค่ำจนเหงื่อไหลไคลย้อย ไผสิคิดว่ามื้อนี้สิได้มาเป็นแฟนกัน ว่าไปแล้วก็บ่โดน
นะคะ สร้างอารมณ์แห่งความโชคดีให้กับตัวเองก่อน
กันไปออกไปนั่งหมากระดกคือตอนเป็นเด็กน้อย น้องสิพาไปทบทวนความหลัง สิพาไปนั่ง เด้อเดียงดัง เด้อเดียงเด้อ เด้อเดียงเด้อ เด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดัง เด้อเดียงเด้อ เด้อเดียงเด้อ เด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดัง อ้ายอยู่เทิงน้องอยู่ตาราง เป็นกันลุก เป็นกันลุก เป็นกันนั่ง อ้ายเดียงเด้อ น้องเดียงเด้อ เฮาเดียงดัง มันก็ดีทุกวัน ยามลมมันพัง มันพัง มันพัง พัง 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 ตอนเฮาเด้อเดียงดัง ก็ยังม่วนอยู่คือเก่า คือตอนเฮาเป็นเด็กน้อย
มาปลุกอารมณ์เด็กน้อยในตัวของเรามา เอาความสนุกสนานเบิกบานออกมาใช้ค่ะ
ว่าเฮาจักฮักกันคือเก่า น้องสิพาไปทบทวนความหลัง สิพาไปนั่ง เด้อเดียงดัง เด้อเดียงเด้อ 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 เดียงเด้อ เดียงดัง เด้อเดียงเด้อ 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 เดียงเด้อ เดียงดัง อ้ายอยู่เทิงน้องอยู่ตาราง เป็นกันลุก เป็นกันลุก เป็นกันลัง อ้ายเดียงเด้อ น้องเดียงเด้อ
คุณรู้ไหมคะว่าขยับเล็กๆน้อยๆนะคะ คุณก็เรียกพลังงานด้านดีให้กับตัวเองแล้วนะคะ ลองฝึกตัวเองในทุกๆวันนะคะ
ตอนเฮาเด้อเดียงดัง
คุณรู้ไหมคะว่าขยับเล็กๆน้อยๆนะคะ เล็กน้อยๆนะคะ คุณก็เรียกพลังงานด้านดีให้กับตัวเองแล้วนะคะ ฝึกตัวเองในทุกๆวันนะคะ สร้างพลังงานดีๆให้กับตัวเองทุกวันนะคะ
น้องสิพาไปทบทวนความหลัง สิพาไปนั่ง เด้อเดียงดัง เด้อเดียงเด้อ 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 เดียงเด้อ เดียงดัง เด้อเดียงเด้อ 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 เดียงเด้อ เดียงดัง อ้ายอยู่เทิงน้องอยู่ตาราง เป็นกันลุก
เป็นกันลุก เป็นกันลัง
ไอ้แดงเด้อน้องแดงเด้อเฮาแดงดัง มันก็เขียวทุกใบ ยามลมมันพัง มันพัง มันพัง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 เด้อเดียงดังเด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดังอายุถึงน้องอยู่ตลาด เป็นกันลุกเป็นกันลงเป็นกันลัง ไอแดงเด้อน้องแดงเด้อเฮาแดงดัง
ยิ้มสนุกสนานเบิกบานเข้าไว้นะคะ
มันก็เขียวทุกใบ
แล้วเวลาเราลุกมาทำอะไรเนาะมันจะมีความสุข
ยามลมมันพัง มันพัง มันพัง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 
สนุกสนานไปกับสิ่งที่เราทำนะคะ
ตอนเฮาเด้อเดียงดัง
เติมเขาเรียกอะไรเราเนาะทุกๆวันนะคะ ให้เราเรียกเด็กน้อยนะคะ เด็กน้อยที่อยู่ข้างในตัวเราเนี่ยออกมา เพราะเด็กน้อยเขาสนุกสนานเบิกบานเขาไม่คิดอะไรค่ะ เขาไม่ต้องมีความกังวลค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเขาเป็นไปได้นะคะ จะไม่มีตรรกะในการใช้ชีวิตจริงไหมเพราะฉะนั้นเรียกเอาเด็กน้อย5ขวบของเราออกมาให้ได้เยอะที่สุดนะคะนะ เรียกเขาออกมาให้เยอะ เรียกออกมาให้บ่อยนะคะ อย่าใช้ภาคความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ <laughs> อย่าใช้ภาคความเป็นคนโตมากนะคะ เพราะอะไร เพราะว่า มันจะเริ่มมีตรรกะเยอะในการเวลาที่เราจะลุกขึ้นมาทำอะไรสักหนึ่งอย่างนะคะ แล้วพอเวลาเราทำไปปุ๊บ เราจะเริ่มคิดไง เฮ้ย อันนั้นดีไหม อันนี้ดีหรือเปล่านะ เนี่ยแหละคือตรรกะทั้งหลายที่แบบว่าภาคผู้ใหญ่ชอบเอาออกมาใช้ เพราะฉะนั้นดึงเจ้าเด็กน้อยนะ ในตัวเราได้แหละออกมาให้ได้เยอะบ่อยถี่ถี่ถี่ยิ่งดีนะ <laughs> สวัสดีค่ะ ทิพย์น้ำทิพย์ราชประสิทธิ์นะคะ เหมือนเดิมนะ ทิพย์กลับมาพบกับเพื่อนๆนะคะ พร้อมสาระความรู้ดีๆ ข้อคิดดีๆนะคะ ที่อยากจะเอามาแบ่งปันกันนะคะค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ทิพย์ขอประชาสัมพันธ์ก่อนนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการที่จะเข้ามาสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ อยากจะมาสร้างรายได้ในโลกออนไลน์ แต่ยังไม่รู้ว่าจะไปทิศทางใด ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไร หรือบางคนเรียนมาหลายโค้ชหลายครูแล้วแต่ทำไมยังไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จหรือทำงานเป็นออกมาถ่ายทอดก็ยังไม่เป็นนะ อย่างนี้นะคะ ตอนนี้นะคะมีโรงเรียน BMT นะคะของเรานะคะ ที่เราเนี่ยเปิดโอกาสให้กับทุกคนมารับพลังมารับความรู้ไปแบบฟรีๆ ทิพย์เป็นคนหนึ่งนะคะที่เราเข้าไปรับฟรีเช่นเดียวกัน ทิพย์ก็เลยเอาออกมาแบ่งปันกันนะคะ เลยออกมาส่งต่อบอกต่อเนาะสำหรับใครที่อยากจะ กำลังหาโอกาสอะแต่ไม่รู้ว่าจะไปอย่างไหนดีนะคะ บอกเลยว่าที่นี่นะสอนคุณนะคะ ตั้งแต่พื้นฐานจนสามารถให้คุณทำงานเป็น กล้าที่จะออกมาแบ่งปันนะคะ กล้าที่จะออกมาไลฟ์สดนะคะ สอนทุกอย่างนะคะ มีพี่เลี้ยงน่ารักมากนะคะ สอนหมดเลย พี่เลี้ยงก็ใจดีมากนะคะ เพื่อนๆในกลุ่มก็ออกมาแบ่งปันความรู้นะ ออกมาแบ่งปันแนวความคิดวิธีการดีๆ ใครเก่งอันไหนก็เอาออกมาสอนมาบอกมาต่อกัน ทุกคนค่ะเริ่มมาจากพื้นฐานที่แบบเฮ้ยทุกคนไม่ได้เป็น แต่ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณบอกว่าคุณไม่มีประสบการณ์คุณทำไม่เป็นเลยนะคะ ยัง ไม่รู้ว่าจะไปยังไงนะคะ บอกเลยว่าที่นี่นะคะ สามารถทำให้คุณน่ะได้วิชานั้นกลับไป โดยคุณไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว ไม่ต้องกลัวค่ะว่าเขาจะมาขายคอร์สคุณ หรือว่าจะชวนคุณไปทำธุรกิจนะคะ คุณไม่ต้องกลัว คุณเก็บเกี่ยวนะคะ เข้ามาเก็บเกี่ยวสิ่งเหล่านี้ไปแบบฟรีๆ สวัสดีค่ะครูวินนี่นะคะนะ เข้ามาเก็บเกี่ยวไปฟรีๆเลยนะคะแล้ววันนี้ทิพย์มีอะไรมาแบ่งปันกันเนาะ พอดีไปเจอนะคะ ไปเจอ เหมือนครูโค้ชเนาะที่เขาออกมาแบ่งปัน แล้วพอดีเราไปเจอมาค่ะ เราไปเจอคำอยู่คำหนึ่งเขาบอกว่าวันนี้อยากจะประสบความสำเร็จ ให้คุยกับคนที่ภาษาเดียวกัน นะ ให้คุยกับคนที่ภาษาเดียวกัน ไม่ใช่ภาษาเหนือก็เหนือใต้ก็ใต้อย่างนั้นไม่ใช่นะ หมายถึงว่าวันนี้คนประสบความสำเร็จ <laughs> ใช่ค่ะนะ เพราะทิพย์เป็นคนหนึ่งก็เข้ามาเรียนฟรีเหมือนกันนะ ทิพย์ก็เลยเอาโอกาสนี้มาแบ่งปันกันนะคะ ใครอยากได้ใครชอบของฟรีนะ ฟรีในที่นี้ไม่ใช่ฟรีแบบไร้ประโยชน์นะไม่ใช่ฟรีแบบก็ล็อกก็แก๊กนะที่บอกเลย ฟรีแบบนี้นะ แต่แบบโหโคตรคุ้มค่านะคะ เข้ามาเรียนฟรีแต่โคตรคุ้มค่าบอกไว้ก่อนเลยนะ วันนี้นะคะ คุณเป็นคนหนึ่งถ้าอยากประสบความสำเร็จ คุณจงคุยกับคนที่ภาษาเดียวกัน โอ้พอเราได้ยินฟังคำนี้ปุ๊บมันทำให้นึกถึงตัวเองไงคะนะ เพราะอะไรคะ เพราะหลายๆคนเนาะเวลาเข้ามาทำอะไร คุณฟังใครคะ คุณฟังเสียงของใคร คุณคุยกับใครอยู่ แล้วคุณเชื่อเสียงของใคร ถ้าคนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาจะคุยกับตัวเอง หาเหตุผล เขาจะไม่ฟังคนรอบข้าง หรือคนที่แบบมีความคิดลบๆ มีความคิดที่ไม่ได้ไปแนวทางเดียวกับเขา จริงป่ะ เพราะอะไรคะ เพราะคนที่เขาสำเร็จแล้วเขาไปหาข้อมูลมา จริงป่ะ หาข้อมูลมาแล้ว มีคนที่เขาประสบความสำเร็จจริงๆ ออกมาเป็นต้นแบบ ออกมาเป็นตัวอย่างให้เขาได้เห็น แล้ววันนี้เวลาที่เขาจะเลือกคุยกับคนแน่นอนค่ะ เขาต้องเลือกคุยกับคนที่คุยกับเขารู้เรื่อง แต่ใครได้หลายคนเป็นไงคะ เวลาจะลุกขึ้นมาทำอะไร คุณคุยกับใครคะ บางคนคุยกับแฟน คุยกับคนในครอบครัว คุยกับเพื่อนร่วมงาน คุณเคยสังเกตไหมคะ บุคคลเหล่านี้ที่ทิพย์พูดมา เขาจะไม่เคยพูดสนับสนุนคุณเลย แต่เขาจะพูดอะไรนะ พูดห้าม เฮ้ยอย่าทำเลย มึงไม่มีความรู้ เอ้ยอย่าทำเลย เดี๋ยวเจ๊ง เฮ้ยอย่าทำเลย มึงไม่เก่ง มึงเขาเรียกอะไร มึงทำไม่ได้อย่างเขาหลอก อะไรอย่างเงี้ย จริงปะ เฮ้ยอย่าทำไปเลย แบบทำไปก็คือแบบเขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวก็โดนหลอกหรอก เดี๋ยวเขาก็ปิดหนีหรอก เนี่ย สารพัดที่เขาจะพูดให้เรา แน่นอนค่ะ บอกแล้วใช่ไหมว่าคนเหล่านี้เขาจะไม่เคยพูดสนับสนุนเรา แต่เขาจะมีแต่ คำขัดแย้งนะ คำขัดแย้งข้อห้าม เอาง่ายๆอ่ะ เหมือนถ้าพูดสวยๆหน่อยก็คือคำเตือนนะ เหมือนเตือนแบบว่าหวังดีแต่ประสงค์ร้าย จริงไหมคะ หวังดีแต่ประสงค์ร้าย ใช่ค่ะ คนในครอบครัวพ่อแม่เราพี่น้องเราเขาอาจจะพูดเพราะหวังดีกับเรา กลัวว่าเอ้ยเราจะเจ็บตัว กลัวว่าเราเนี่ยจะผิดหวังล้มเหลวอะไรก็แล้วแต่ที่เขาสามารถจะคิดได้ในแนวของเขาเนาะ แต่วันนี้อย่างตัวทิพย์เอง ทิพย์เข้ามาทำในโลกออนไลน์ เข้าออกมาแบ่ง เข้ามานะคะ แบ่งปันออกมาไลฟ์สดออกมาแบบนี้ทุกวัน เชื่อไหมคนในครอบครัวก็ไม่ได้เห็นด้วย พี่สาวก็ไม่ได้เห็นด้วย พอทิพย์เลยบอกว่าทิพย์จะลุกขึ้นมาทำเกี่ยวกับงานที่เป็นแพลตฟอร์มน้องชายก็บอกไม่โอเคนะไม่โอเคนะไม่เห็นด้วยนู่นนี่สารพัดที่เขาจะให้เหตุผลกับเราแต่วันนี้ ทิพย์ไม่ฟัง <laughs> ทิพย์ไม่ฟังเพราะอะไรคะเพราะทิพย์เอาตัวเองเข้ามาศึกษาเข้ามาเรียนรู้ข้อมูลทิพย์เข้ามาดูว่าเฮ้ยมันมีหลักฐานคนที่ประสบความสำเร็จจริงไหมออกมาเป็นต้นแบบให้เราจริงไหมเขามีระบบสอนเราไหมมันยากเกินสิ่งที่แบบว่าเฮ้ยคนจบแค่ม.6 แบบทิพย์อะ ทำได้ไหม ถ้ามันยากเกิน ทิพย์ไม่สามารถทำได้โอเคทิพย์ก็จะไม่ตัดสินใจทำแต่ ในธุรกิจแพลตฟอร์มที่ทิพย์ตัดสินใจทำมันมีคนที่จบแค่กศน.ก็มีจบแค่ป.6 ก็มีนะม.3 ก็มีม.6 แบบทิพย์ก็มี มันออกมาเป็นหลักฐานยืนยันว่าเฮ้ยวันนี้คนที่เขาประสบความสำเร็จอะ ในโลกออนไลน์อะ มันไม่ได้แบบเหมือนกับความคิดเดิมๆแล้ว นั่นหมายความว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่จะประสบความสำเร็จได้จริงปะทีเนี้ยเราแล้วพอเรารู้แบบนี้แล้วเนาะเราเจอข้อมูลแบบนี้เราเจอหลักฐานแบบนี้ทิพย์เลยไม่ฟังทิพย์เลยไม่ไปคุยแล้ว เพราะบอกเราใช่ไหมว่าถ้าเกิดคุยเมื่อไหร่เขาจะมาสกัดกั้นเราทันทีเลย นะเขาจะห้ามเราทันทีเขาจะบอกนู่นนี่นั่นโหสารพัดแล้วสุดท้ายเป็นไงคะถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ฟังนะฟังและคุยกับคนแบบนี้อยู่เราจะล้มเลิกไปเราจะเริ่มท้อเนาะตอนแรกมันจะเริ่มท้อเริ่มคิดมากนะเฮ้ยเราเลือกผิดหรือเลือกถูกเฮ้ยเราจะทำได้ไหมนะเห็นไหม ถ้าใครที่คิดแบบนี้อยู่นะคะคุณบอกเลยว่าคุณจะเริ่มเขาเรียกอะไรคุณจะเริ่มไปเดินไปหนทางของการจบเหแล้ว เพราะคุณอะไปคุยกับคนที่เขาเนี่ยคุยคนละภาษากับคุณนะคุยละคนละภาษากับคุณอย่างวันนี้ทิพย์บอกว่าเฮ้ยทิพย์อยากจะประสบความสำเร็จในธุรกิจแพลตฟอร์มที่ทิพย์เลือกทำทิพย์ทำไงคะทิพย์พาตัวเองเข้ามาในกลุ่มค่ะในกลุ่มปลุกพลังในกลุ่มที่เขาสอนงานนะคะที่เขาออกมาแบ่งปันประสบการณ์สิ่งดีๆและสอนงานให้ทิพย์ทำงานเป็นเนี่ยคือคนที่คุยภาษาเดียวกัน ทุกคนจะมีความฝันมีเป้าหมายมีจุดมุ่งหมายคล้ายๆกัน และเราก็จะพากันเดินไปนะเราก็จะพากันเดินไปหาจุดหมายนั้น เราเรียนรู้ไปด้วยกันเราฝึกฝนไปด้วยกันอะไรผิดอะไรถูกเราแบ่งปันกันเนี่ยคือคนที่คุยคนละคุณคุยภาษาเดียวกันนะคะคือคนที่คุยภาษาเดียวกันคุยกันรู้เรื่องคุยไปในแนวทางเดียวกันมาเติมพลังทุกวันแต่จะมีใครบางคนนะคะพาตัวเองเข้ากลุ่มเข้ามาเรียนรู้เข้ามารับพลังจริงแต่พอกลับไปบ้านเป็นไงคะไปเจอคนที่บ้านเป่าหูมาบ้างว่ามั่งเสียดสีกระทบกระเทียบมั่งอะไรเงี้ย คุณเริ่มจะหมดพลังอีกแล้ว เพราะฉะนั้นใครที่เริ่มรู้สึกแบบนี้คุณต้องรีบจัดการตัวเองด่วนเลยนะคุณต้องหาวิธีอะไรก็ได้ที่จะทำให้คุณเนี่ยหลุดออกมาจากสิ่งนั้นได้ ไปหาเลยค่ะหาเพื่อนคนที่คุยภาษาเดียวกับคุณค่ะนะไปคุยไปรับฟังรับพลังงานดีๆจากเขา อย่าปล่อยให้ตัวเองนะคะอย่าเอาตัวเองเนี่ยไปคุยกับคนที่ คุยไม่ใช่เรื่องเดียวกับคุณนะ เหมือนอะไรนะ เหมือนเวลาคุณไปดูหนังอ่ะ ถ้าคุณไปดูเรื่องเดียวกับเขาคุณจะคุยกับเขารู้เรื่องถูกไหมแต่ถ้าเกิดคุณดูกันคนละเรื่องอ่ะ คุณก็พูดเขาก็พูดอ่ะ คุณจะรู้เรื่องไหมอ่ะก็ไม่รู้เรื่องไงเหมือนกันแหละเหมือนกับการที่เราลุกขึ้นทำงานในโลกออนไลน์อ่ะนะเราเป็นคนที่เข้ามาเรียนรู้เข้ามาฝึกฝนพัฒนาตัวเองเราก็เอาตัวเองเนี่ยไปหมกนะไปหมกไปฝังอยู่กับคนที่เขาเนี่ยทำงานในด้านนี้ เราก็จะได้เทคนิคดีๆความรู้ดีๆแล้วเอาฝึกฝนเสร็จก็เอามาลงมือทำแต่ถ้าวันนี้เราบอกว่าเราไปคุยกับคนที่เขาไม่ได้ทำออนไลน์อ่ะ คุณจะได้อะไรคะคุณจะได้ข้อคิดดีๆไหมคุณจะได้วิธีการดีๆไหม ไม่ได้เนี่ยแหละเพราะคุณกับเขาคุยละคนละภาษาและอย่าเสียเวลา อย่าเสียเวลาที่จะไปคุยกับคนแบบนี้อย่าเสียเวลาที่จะไปเฝ้าอธิบายให้เขารู้จัก ให้เขามารู้จักหรือให้เขามาเข้าใจในสิ่งที่เราทำ เพราะคนเหล่านี้นะคะเขาไม่ฟังคุณอยู่แล้ว จริงไหม เขาจะฟังคุณทำไมถ้าเพราะอะไรเพราะความคิดของเขาอะเขามีความเชื่อแบบนั้นว่าโลกออนไลน์ไม่สามารถที่จะแบบว่าประสบความสำเร็จได้หรอกนะโลกออนไลน์เฮ้ยมันเหมือนจับอากาศอะแล้วเขาก็ฝังไปอีกแล้วว่าเฮ้ยเนี่ยคนอย่างคุณอะทำไม่ได้หรอก จริงไหมเนี่ยแหละ อย่าเสียเวลาอันมีค่าของเราไปมัวเฝ้าอธิบายให้คนกลุ่มนี้ฟัง เพราะคุณกับเขายังไงก็คุยกันไม่รู้เรื่องสิ่งที่เราควรทำคือเราต้องเอาเวลาที่มีค่านี้ ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งที่จะนำพาเราให้ไปถึงจุดมุ่งหมายได้ ไปเอาเวลาไปเรียนรู้เอาเวลาไปฝึกฝนเอาเวลาไปพัฒนาตัวเองดีกว่าเอาเวลาไปนั่งอธิบายให้คนกลุ่มนี้ฟัง เสียเวลา นะเพราะอะไรคะเพราะถ้าเกิดเขามีความคิดเดียวกับเราเขามองว่าเฮ้ยเราก็เป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จได้เฮ้ยเราเป็นคนหนึ่งที่เราก็ทำได้เขาก็จะเดินมาฝั่งเรา จริงไหมแต่ถ้าวันนี้เขาไม่มายังไงอ่ะคุณอธิบายให้ตายอ่ะ มันก็ไปด้วยกันไม่ได้ดีไม่ดีทะเลาะกันผิดใจกันบาดหมางกันคือ เห็นไหมก็จบแยกย้ายกันไปแต่มันจะดีกว่าไหมถ้าวันนี้เราเอาเวลาของเราเนาะไปฝึกฝนตัวเองไปเรียนรู้นะคะไปฝึกฝนไปเรียนรู้ทำให้มากพอและเอาผลลัพธ์เอามาให้เขาเห็น ว่าคุณก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่สามารถประสบความสำเร็จได้ เพราะทิพย์ก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ทิพย์กำลังทำอยู่ณจุดตรงนี้เช่นเดียวกัน ในเมื่อวันนี้คนในครอบครัวไม่ได้เห็นด้วยเขาไม่ได้มองว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะสามารถประสบความสำเร็จได้ทิพย์ก็แค่หยุดพูดค่ะทิพย์หยุดอธิบายค่ะทิพย์ไม่พูดกับพี่น้องของทิพย์แล้วนะคะทิพย์ไม่พูดกับพี่น้องของทิพย์หรือเพื่อนคนไหนก็ตามที่แบบว่าเราเคยคุยกับเขาแล้วแล้วเขาไม่เห็นด้วยทิพย์หยุดค่ะ แต่ความสัมพันธ์ของเรามันยังคงมีเหมือนเดิมจริงไหมแต่แค่เราหยุดที่จะพูดเรื่องเกี่ยวกับการงานที่ทำนะคะเรื่องแค่อะไรที่คุยได้คือคุยอะไรที่มันเริ่มไม่ใช่เราก็แค่ถอยออกมา เห็นไหมเรามันก็จะไม่เกิดการบาดหมางอะไรกันแต่สำหรับเขาเรียกอะไรแต่เราอ่ะมีหน้าที่ทำให้เกิดผลลัพธ์เท่านั้น นี่คือสิ่งที่ทิพย์ทำทิพย์เอาตัวเองเข้ามาเรียนรู้ พูดกับพ่อกับแม่ให้จบว่าทิพย์ทำอะไร เพราะอะไรเพราะพ่อแม่เขาห่วงเนาะเขาห่วงว่าเราอ่ะจะไปอาจจะทำไม่ได้จะโดนเขาหลอกจะกลัวว่าถ้าสิ่งที่เราทำเนี่ยคือมันจะสูญฟรีอะไรเงี้ยนะแต่ที่มองว่าเฮ้ย คือบอกแล้วไงว่าเราเป็นคนไปดูข้อมูลมาแล้วเราไปศึกษาข้อมูลมาแล้วเราก็ตัดสินใจนะเราก็ตัดสินใจเราพูดบอกเขาไปเลยบอกว่าพูดกับเขาตรงๆเลยนะว่าเพราะอะไรทำไม บอกเหมือนเขาเรียกอะไรแม่เชื่อใจหนูไหมตลอดชีวิตนะหนูก็ดูแลชีวิตตัวหนูเองมาถูกไหมแล้วแม่คิดว่าหนูอ่ะจะทำลายชีวิตตัวเองเหรอ ในเมื่อหนูตั้งใจทำอะไรคือหนูต้องเลือกสิ่งที่ดีให้กับชีวิตหนูใช่ไหม เนี่ยพูดกับเขาตรงๆนะคะพูดให้เขารู้ไปเลยว่าเฮ้ย เราเนี่ย เขาเรียกไงอ่ะเพราะว่าตลอดชีวิตเนาะเราอย่างทิพย์อะทิพย์ดูแลตัวเองมาพ่อแม่เขาก็จะเกิดความเชื่อใจ เพราะทิพย์ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนอะไรให้กับเขานะไม่ได้นำพาเรื่องเดือดร้อนอะไรไปให้ เราอยู่ในลู่ของเราเราอยู่บนเส้นทางของเราตลอด เราไม่เคยทำอะไรให้เขาต้องทุกข์ใจ เมื่อพอเราพูดเหตุผลจริงๆกับเขาเขาจะเข้าใจเราเหมือนกันอย่างบางคนอาจจะมีแฟนไม่เห็นด้วยอ่ะอันนี้คือมันเป็นปัญหาโลกแตกเลยนะที่ใครๆก็เจอ นะที่ใครๆก็เจอ บางคนเพราะเพื่อนบางคนที่เข้ามาเรียนในกลุ่มเนอะบางทีมันน่าเห็นใจที่แบบว่าจะเรียนก็ต้องแอบเรียนบางคนเข้าไปเรียนในห้องน้ำบางคนไปเรียนในโรงรถอย่างเงี้ยเพราะอะไรคะเพราะคนข้างๆไม่เห็นด้วย บางคนก็โอ้มีเขาเรียกอะไรนะพวกหน้าที่ต้องรับผิดชอบสารพัดเลยแต่บอกเลยว่าคนกลุ่มนี้คือคนที่เขาเนี่ยเห็นบางสิ่งบางอย่างเขามีจุดมุ่งหมายในชีวิตของเขา เขาเลยไม่ปล่อยให้สิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้มาเป็นสิ่งที่จะฉุดรั้งเขา เขาไม่ได้มองว่ามันคือปัญหาเลยแต่เขาแค่คิดต่อว่าแล้วจะทำอย่างไรถึงจะสามารถแก้ปัญหานั้นได้เห็นไหมเขาก็แค่ไม่คุยกับคนที่คุยกับเขาไม่รู้เรื่องเอ้าในเมื่อแฟนคนในครอบครัวไม่เห็นด้วยเขาก็แค่หยุดนะสวัสดีค่ะคุณทิมมี่นะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะนะที่มาให้กำลังใจกันนะคะนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะอยากประสบความสำเร็จจงคุยกับคนที่คุยภาษาเดียวกับเราเท่านั้นหาวิธีแก้หาแนวทางนะคะที่จะทำอย่างไรให้เราอะไปถึงจุดมุ่งหมายอะไรที่ไม่ได้นำพาก็คืออย่าไปพูดอย่าไปคุยอย่างที่ที่บอกคุยคนละภาษาไม่มีทางที่เขาเนี่ยจะคุยกับเราไปรู้เรื่องแต่เขาจะมาสกัดขาเราให้เราเนี่ยล้มได้ไวมากขึ้นเท่านั้นต่างหาก แต่ถ้าวันนี้อยากจะประสบความสำเร็จค่ะพาตัวเองค่ะไปอยู่กับคนที่เขาอะ คิดเหมือนเราพูดเหมือนเราทำเหมือนเรานะและเราก็ไปดึงดูดเอาพลังงานเหล่านั้นเอามาทำด้วย <laughs> พูดเก่งเหรอนะถามว่าถ้าพูดเก่งนะอันนี้ที่ต้องบอกก่อนนะคะว่าเมื่อก่อนทิพย์ขี้อายนะ ขอบคุณค่ะนะก็คือขี้อายไม่กล้าพูดแต่ด้วยความที่ว่าเราเนี่ย ฝึกทุกวันนะคะฝึกทุกวันไปเรียนรู้อะไรมาได้คีย์เด็ดอะไรมาโอเคเราออกมาแบ่งปันนะอย่าคิดเยอะว่าจะต้องนานนะคะเราพูดในความเป็นในตัวตนของเราเนาะเราอย่าไปคิดนะว่าเฮ้ยเราจบมาน้อยอะไรเงี้ยอย่าคิดนะเพราะตัวทิพย์เองทิพย์จบแค่ม.6 นะเมื่อก่อนก็เคยคิดเหมือนกัน ใช่ใช่นะเนี่ยแหละการที่เราคุยกันรู้เรื่องเพราะเราคือคนคลื่นเดียวกันคือคนที่อยากจะประสบความสำเร็จเรามีจุดมุ่งหมายเหมือนกันเรามีความคิดมีแนวทางไปในทางเดียวกันเราจึงพูดและฟังกันเข้าใจนะแต่อย่างถ้าเกิดใครไม่เข้าใจนะอย่างที่บอกอย่าเสียเวลาอธิบายค่ะนะอย่าเสียเวลาอธิบาย ใช่ค่ะพลังงานด้านดีดึงมาเจอกันเขาเรียกอะไรนะบุญเสมอได้เจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราจะมาเจอกันนะคะขอบคุณค่ะยินดีที่ได้รู้จักเช่นเดียวกันนะคะนะเพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาคุยกับคนที่คุยละคนละภาษากับเรา <laughs> เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเราคุยกันรู้เรื่องเนี่ยมันจะดึงดูดคนเหล่านี้เข้ามาหาเราและมันจะเหมือนเป็นการคือแค่คำแค่ประโยคไม่กี่คำอ่ะ คุณไม่ต้องมาเขาเรียกอะไรนะไม่ต้องมาสรรเสริญไม่ต้องมาเยินยอไม่ต้องมาพูดชมอะไรให้เวอร์แค่มีความรู้สึกว่าเนี่ย เราเนี่ยความมีความคิดเหมือนกันเลยเราถึงได้มาเจอกันเห็นไหมแค่คำพูดแบบเนี้ยมันรับรู้ได้ทันทีอ่ะของคลื่นเนี้ยว่าเฮ้ยเราเนี่ยมีจุดมุ่งหมายที่อยากจะประสบความสำเร็จเหมือนกันเราเดินไปข้างหน้าเหมือนกันเราพร้อมที่จะพัฒนาไปด้วยกัน เราพร้อมที่จะเรียนรู้และแบ่งปันสิ่งดีๆให้กันเนี่ยแหละมันสัมผัสได้ทันทีเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ถ้าอยากประสบความสำเร็จนะคะจงเลือกคุยกับคนภาษาเดียวกับเรานะคุยกับคนภาษาเดียวกับเราไปรับพลังงานกับคนที่คุยในเรื่องเดียวกันไปในทิศทางเดียวกันและเราเนี่ยจะได้เขาเรียกอะไรมันเหมือนแบบเป็นลมใต้ปีกให้กันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีให้กันที่จะส่งเสริมให้เราเนี่ยไปหาจุดมุ่งหมายได้ไวเราอาจจะไม่ได้ทำธุรกิจตัวเดียวกันเราอาจจะไม่ได้เป็นเพื่อนกันมาก่อนเราอาจจะเพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกก็ได้จริงไหมแต่สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เราเนี่ยได้รับพลังงานดีๆโดยที่เราเนี่ยไม่รู้ตัวด้วย เพราะอะไรคะก็เนี่ยแหละเราคุยกันไปในทางเดียวกันมันเลยส่งเสริมสนับสนุนกันโดยปริยายนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนาะอย่าเสียเวลาอธิบายอะไรให้กับคนที่เขาไม่ได้เข้าใจเราแต่เราจงมีหน้าที่ทำในจุดของเราทำในหน้าที่ของเราให้ออกมาดีออกมาแบบให้มันเขาเรียกอะไรให้นำพาให้ตัวเราเนี่ยประสบความสำเร็จทำให้เขาได้รู้ทำให้เขาประจักษ์ได้ว่าเฮ้ยสิ่งที่เราเลือกเนี่ย มันคือสิ่งที่ถูกมันคือสิ่งที่ใช่มันคือสิ่งที่ใช่สำหรับเราจริงๆนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะนะอันนี้เป็นสิ่งดีๆที่ทิพย์ตั้งใจเอามาแบ่งปันกันเนาะมันเป็นคีย์ที่เราไปได้ยินมานะแล้วทิพย์ก็เลยเฮ้ยมันน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะทิพย์ก็เลยเอาออกมาแบ่งปันแล้วก็เนี่ย นะอย่างน้อยเธอทิพย์ก็ได้เพื่อนใหม่นะได้รู้จักกับเพื่อนใหม่นะคะขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะไม่ว่าจะตอนนี้หรือย้อนหลังนะทิพย์ก็ขอให้คุณนะคะได้รับพลังงานดีๆจากทิพย์ไปนะคะและขอให้คุณนะคะมีสุขภาพที่ดีเนาะมีรอยยิ้มมีความสดใสนะคะเพราะทิพย์ตั้งใจเอาสิ่งเหล่านี้มาแบ่งปันกันทั้งคลื่นของความสนุกสนานเบิกบานนะตั้งใจเอาออกมาแบ่งปันกันทุกๆวันและทิพย์ก็เชื่อว่าใครก็ตามที่ได้เข้ามาเจอทิพย์คุณจะรับรู้นะคะสิ่งที่ทิพย์ตั้งใจแบ่งปันเช่นเดียวกันนะคะแล้วโอกาสหน้าน้องทิพย์จะนำเรื่องราวดีๆแบบนี้เอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆอีกนะคะมันอาจจะมีประโยชน์เล็กๆน้อยๆก็ได้นะอาจจะแบบไม่ได้มากอะไรนะหรือบางคนอาจจะรู้มาแล้วไม่เป็นไรนะคะแต่เราตั้งใจเอาออกมาแบ่งปันกันนะแล้วโอกาสหน้าจะเอามาให้กันอีกนะคะสำหรับวันนี้ทิพย์ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ